ฝ้ากระจุดด่างดำดูแลยังไง JaJah PharmaTalk คุยโรคยากให้เป็นเรื่องง่าย การที่เรามีฝ้ามีกระนะคะ หรือว่าจุดด่างดำเนี่ยมันคือการที่เราอะค่ะ เหมือนกับว่ามีการสร้างเม็ดสีที่มันเพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นฝ้าเนี่ยเราก็ต้องแยกอีกว่าเอ้ยมันเป็นฝ้าจากแดด หรือว่ามันเป็นฝ้าจากฮอร์โมน เพราะว่าจริงๆแล้วอะค่ะ การที่เราทำให้ต้นเหตุมันหายไปก่อนเนี่ย อันนี้เนี่ยก็คือเหมือนกับว่าจะทำให้เราอะจะได้เหมือนไม่มีเม็ดสีเพิ่มขึ้นก่อน แล้วเราก็ไปจัดการเม็ดสีที่มันเกิดขึ้นแล้วนะคะ แล้วนอกจากฝ้าที่มันมาจากฮอร์โมน จากแสงแดด สิ่งที่มันมีอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่เราอะค่ะ แต่งหน้าทุกวันแล้วแปรงแต่งหน้าของเราเนี่ย มันอาจจะเหมือนกับระคายเคืองผิวเราทุกวันก็คือให้เราหมั่นเช็คไอ้ตัวแปรงแต่งหน้าของเราด้วยว่ามันแข็งเกินไปหรือยัง เราควรจะเปลี่ยนแปลงหรือยังหรืออะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้พอเราหยุดในเรื่องเกี่ยวกับเอ้ยตัวต้นเหตุได้แล้วอะค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราก็ค่อยมาดูว่าเอ้ยไอ้ฝ้ากระจุดด่างดำอันเนี้ยค่ะ เราก็สามารถที่จะเหมือนกับค่อยๆทำให้มันลดลงได้ โดยที่เราจะต้องใจเย็นๆ เพราะว่าจริงๆแล้วอะค่ะ เม็ดสีเนี่ยมันอยู่ใต้ตัวสร้างเม็ดสีอะค่ะ มันอยู่ใต้ผิวหนังเนาะ แล้วเวลาที่มันสร้างมาแล้วอะมันเข้าไปอยู่ในชั้นผิวหนัง แล้วชั้นผิวหนังเนี่ยกว่าเราจะแบบจากชั้นข้างล่างสุดอะค่ะ ขึ้นมาจนเห็นผิวแบบข้างนอกเราแบบเนี้ย มันใช้เวลาในการเดินทาง ถ้าเกิดอายุน้อยๆเนี่ย มันก็ใช้เวลาเดินทางแบบอาจจะแค่ครึ่งเดือน แต่พออายุมากหน่อยมันก็อาจจะ1เดือน หรือถ้าอายุแบบสามห้า 30 40 50 ขึ้นไปอะค่ะ มันก็จะยิ่งเหมือนกับอาจจะ 3-4 เดือนบางทีกว่าจะผลัดออกมาเนี่ย มันใช้เวลา เพราะฉะนั้นคือหลังจากที่เรารับประทานตัวที่มันสามารถช่วยให้เม็ดสีเนี่ยมันสร้างลดลง ไม่ว่าจะเป็นตัวอาจจะเป็นกลูตาไทโอ หรืออาจจะเป็นสารสกัดจากเปลือกสนหรืออะไรก็ได้นะคะ ที่มันทำให้ผิวเราอะมันสร้างเม็ดสีลดลงแล้วเนี่ย สิ่งที่เราควรต้องทำอีกอย่างคือเราควรจะต้องรอค่ะ ควรที่จะต้องใจเย็นๆ เราก็แล้วพอเรากินรับประทานพวกนี้ค่ะ หรือเราดูแลผิวแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆอะนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเดี๋ยวผิวมันจะค่อยๆใสเอง แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่มั่นใจว่าเอ้ยตัวเนี้ยมันโอเคสำหรับเราไหมทาตัวนี้มันช่วยเรื่องนี้จริงไหม แล้วมันจะทำให้เกิดผลข้างเคียงอะไรไหม เราก็สามารถทักเข้ามาถามคอมเมนต์กันเข้ามาถามได้เลยค่ะ เพราะว่าเรื่องผิวเนาะยังไงก็เป็นแบบที่สำคัญของผู้หญิงทุกคนอยู่แล้วนะคะ ยังไงก็ลองถามกันเข้ามาดู แล้วอย่าลืมกดติดตามช่อง JaJah PharmaTalk เอาไว้ด้วยนะคะ JaJah PharmaTalk อยากให้คนไทยทั้งประเทศมีสุขภาพดีค่ะ